ครับSonPiaครับวันนี้เราอยู่ในหน้าโอเปร่าเลยครับผมซึ่งกะจะไม่พูดอะไรมากแต่จะบอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับสามร้อยกว่า sub นี้นะจะขึ้นสี่ร้อยละดีใจมากๆนะฮะ ก่อนที่ผมจะพูดถึงเนื้อหาคลิปเนี่ย ผมแนะนำตัวไปหรือยังว่าเนี่ยไอ้เหี้ยความจำสั้นเหลือเกิน สำหรับSonPiaครับวันนี้อยู่ในหน้าโอเปร่าเนาะสวัสดีอีกรอบหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดผมยังไม่ได้สวัสดีความจำเดี๋ยวนี้สั้นมากๆนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับ ทุกคนเห็นชื่อคลิปแล้วว่าจะพามาสอนโหลดเกม Minecraft Error สี่สองสอง เนื่องในโอกาส หนึ่งหมื่น คนดูจริงๆไม่ใช่นะพอดีคนขอให้โหลดสอนโหลดเยอะมากเนี่ยอันนี้เนี่ยสอนโหลดหน่อยครับสอนโหลดหน่อยค่ะอ่าฮะแล้วก็จะมี อยากได้ลิงก์ Minecraft สี่สองสองนะฮะ แล้วก็จะมีคนหนึ่งขอให้โหลดใน Android ผมไม่มั่นใจว่าโหลดใน Android ได้หรือเปล่าแต่ว่า ค่อนข้างมั่นใจว่าโหลดโหลดโหลดบนคอมได้แน่ๆเดี๋ยวผมสอนโหลดนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาหน้านี้ก่อนผมใช้ Opera นะ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนไปใช้ Brave แล้วด้วยคนใช้เยอะแต่ตอนนี้ขอใช้ Opera ก่อนนะฮะ หน้าแม่งเทาเฉยโอเคมาละมาละ อย่างแรกค้นไปเลยครับว่า Minecraft Error สี่สองสอง นะครับจริงไม่ต้องค้น Minecraft ก็ได้เนาะพิมพ์ว่า Error สี่สองสอง ก็ได้นะครับ ทีนี้เว็บแรกสุดเลยนะอ่า Minecraft creepypasta Wiki Fandom นะคลิกเข้าไปเลยเนาะ ซึ่งเข้ามาในนี้มันจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเนาะที่บางอีเวนต์ผมยังไม่เจออย่างเช่นอีเวนต์นี้ปลูกฟาร์มนะทะเลทรายต้นแคคตัสต้นกระบองเพชรก็จะอะไรแปลกๆตัวละครเราหัวหายผมไม่มั่นใจว่าเจอไปหรือยังตัวละครหัวหายเนาะ อีเวนต์อะไรอีกอ่าใบบัวลอยเออนั้นว่าไปอันนี้ไม่มั่นใจว่าเจอหรือยังผมจำไม่ได้นะผมลืม อันนี้น่าจะยังไม่เจอน่าจะยังไม่เคยเจอ error สี่สองสองอันนี้ก็ว่าอะไรก็ว่าไปพอละอ่าแล้วตัว error สี่สองสองนะซึ่งผมยังไม่เคยเจอเนาะคงจะไม่กลับไปเล่นให้เจอด้วยแหละ <laughs> กลัวฮะกลัวพูดถึงตอนนี้ก็ยังค่อนข้างกลัวอยู่ โอเคเข้ามาลิงก์แรกนะฮะทุกคนเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาเลยนะครับผมจะเจอ อยู่ไหนอ่ะขอโทษนะ จะมีลิงก์ที่เขียนว่า download link update and no virus กับเกมของของทางเกมจอนะเลือกเอาว่าจะโหลดทางไหนนะโหลดแบบอัปเดตแบบไม่มีไวรัสก็ได้ก็คือคลิกลิงก์นี้เลยนะฮะอ่าผมขอ open in new tab เนาะ ไหนเอ่ยทีนี้ปุ๊บ กดดาวน์โหลดนี่เลยฮะง่ายๆเดี๋ยวผมสอนโหลดแบบง่ายๆกดดาวน์โหลดปุ๊บ ทีนี้มันจะดาวน์โหลดเนาะว่าอยู่ตรงส่วนไหนผมก็นี่มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็รอโหลดให้เสร็จแล้วขออนุญาตรอโหลดให้เสร็จแป๊บหนึ่งนะครับนะสอนเร็วๆง่ายๆเนาะคลิปนี้คงไม่ได้ตัดต่ออะไรเพราะโปรแกรมตัดพังอยู่เนาะโอเคโอเคระหว่างรอโหลดพอดีผมนึกขึ้นได้พอดีเลยนะฮะสำหรับช่องที่เพื่อนผมฝากมาโปรโมทเพราะเป็นช่องเพื่อนผมเองนะครับผมซึ่งมันไม่ได้ลงคลิปมาเจ็ดเดือนแล้วตั้งแต่เดือนมกราที่มันลงไปนะฮะก็ ถือว่ามีคนดูโอเคอยู่นะในช่วงเริ่มต้นคือสิบห้าคนไปอะไรว่ากันไปก็ยังโอเคนะครับ ช่องนี้ชื่อว่า Im Game นะครับผม I M M G M E ตัวใหญ่ทั้งหมดเว้นวรรคระหว่างคำว่า Im คำว่าเกมนะ Im นี่เป็นชื่อมันเองนะครับนะอะ อะไรว่าไปถามว่า ช่องนี้เกี่ยวกับอะไรเนี่ยผมก็จะบอกประมาณว่า ก็คงจะเล่นพวกเกมแบบ แบบ ที่ เดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นกันนะแล้วว่าไปผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันก็พวกแบบ อ่า อาร์ วี พับ จี Free Fire Roblox อะไรพวกนั้นไม่มั่นใจว่า Roblox มันจะเล่นหรือเปล่าแต่น่าแบบ อาร์ วี อันนี้มันเล่นนะก็เห็นอยู่ว่าคลิปนี้มันเล่นนะฮะแล้วก็ Speed Drifter อันนี้ก็มันก็เล่นไม่มั่นใจว่ามันจะเล่นลงช่องต่อหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจ หรือมันอาจจะเล่น อาร์ วี ต่อหรือยังไงก็แล้วแต่นะเอาเป็นว่าฝากด้วยแล้วกันสำหรับช่อง Im Games นะครับผมนะ ไม่มีไม่มี S ไม่ใช่ Games ไม่มี S นะฮะ โอเค I M M G A M E นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องไว้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับไม่มั่นใจมันจะลงคลิปต่อหรือเปล่าเหมือนกันติดตามกันได้ยังมันได้นะเผื่อเผื่อมันจะลงคลิปต่อนะซึ่ง ประมาณนั้นนะครับนะต่อแล้วก็ลิงก์ error สี่สองสองผมจะทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะทุกคนจะไม่ต้องไปพิมพ์หาเองเนาะเออสามารถเข้าตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคทีนี้ถ้าเกิดเราโหลดเสร็จแล้วนะฮะมันอยู่ในหน้าดาวน์โหลดของทุกคนเนาะซึ่งพอดีผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ใหม่มาลงมาอย่างนี้เพราะบางทีมันมีข้อมูลส่วนตัวอยู่ก็ไม่อยากให้เห็นเนาะเอาเป็นว่าเราจะเอามาย้ายอยู่ใน new folder นะครับผมสร้างใหม่ไว้โอเคซึ่งมันอยู่หน้าดาวน์โหลดนะมันจะตั้งเด่นสง่าที่ว่า error สี่สองทุกคนก็คลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกก็ได้หรือจะไม่ดับเบิลคลิกก็ได้จะกดแตกไฟล์เอาก็ได้เหมือนกันอ่ะ โอ้ย โอ้โอเค โอเคกดคลิกขวานะแล้วกด extract อยู่นะฮะแป๊บนึงไม่ขึ้นขอโทษ extract here นะโอเคสำหรับคนที่ไม่มีไม่ไม่มีไอ้ตรง extract here นี้ต้องโหลดโปรแกรม WinRAR มาก่อนเนาะซึ่งก็ไปหาโหลดหาซื้ออะไรมาก่อนนะฮะไม่มั่นใจต้องซื้อหรือเปล่านะ ประมาณนั้นนะ ว่าผมติดเครื่องมาอยู่แล้วนะฮะสำหรับ WinRAR เนาะไปหาโหลดกันก่อนไปหาซื้อกันก่อนนะสำหรับ WinRAR นะครับ นั่นแหละ โอเคพอเสร็จแล้วเราก็ลบทิ้งไปเราจะได้ไฟล์ ห้าสี่สี่ห้าห้าสามห้าสี่ มานะฮะ ไฟล์เราก็ไม่รู้นะแค่นั้นแล้วก็เข้ามาเราจะเจอกับ error สี่สองสอง สามารถคลิกเล่นได้เลยนะฮะเข้าไปแล้วก็เล่นได้เลยเนาะอ่ะแล้วกันไปอันนี้คือบอกว่าถ้าเกิดอ่า โทษทีไม่ขึ้นเดี๋ยวจับแป๊บนึง อืม ไหนไม่ขึ้นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ามันมีไฟล์หนึ่งที่เขียนว่า instruction นะมันเป็นคำแนะนำซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเรากดคลิกโปรแกรมแล้วมันไม่เริ่มเนี่ยให้เรากด กด เจ ไอ ดี ก่อนนะนี่นะเราสามารถกดนี้เพื่อ install ก่อนเพื่อจะเล่น error สี่สองสองได้นะฮะประมาณนี้เนาะ โอเคก็คลิกปุ๊บเข้าเริ่มเข้าเล่นอะไรได้เลยก็ว่าไปแต่เวลาออกเนี่ยมันจะออกปกติไม่ได้นะให้ทุกคนกดปุ่มที่ผมจะขึ้นโชว์อยู่บนจอนี้นะฮะ หนึ่งเนาะทำสดเลย นะครับ โอเคเพราะว่าบางคนแบบเฮ้ยเกมออกไม่ได้มันอย่างงู้นอย่างงี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกวิธีออกให้เนาะเพราะมันออกไม่ได้นะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเกม horror ทั่วไปนะถ้าเกิดอยากจะออกให้กดปุ่มตามนี้ หลายคนอาจจะไม่ไม่ไม่รู้จักแต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะรู้จักกันคือ เอ แอล ที เอฟ สี่ นะเป็นปุ่มออกเกมแบบไม่ออกเกมออกแม่งทุกโปรแกรมนะแค่กดปุ่ม เอ แอล ที เอฟ สี่ พร้อมกันนะมันจะออกให้นะครับแค่นั้นนะผมบางคนออกเกมไม่เป็นก็เลยบอกกันก่อนเนาะ ไม่ใช่ออกเกมไม่เป็นประมาณว่าออกจาก error สี่สองไม่ได้นะฮะเดี๋ยวแม่งก็ถามว่าเกมแม่งอาถรรพ์ในสัตว์ไม่ใช่ปุ่ม เอ แอล ที เอฟ สี่ ช่วยคุณได้ฮะ <laughs> นะครับผม อ่ะผมว่าขอบคุณดูที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้มากๆนะก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมถึงไลค์เยอะคลิปผมสามารถเอาสู่สาธารณะยิ่งขึ้นนะฮะและถ้าเกิด กด subscribe เนี่ยเวลาผมลงคลิปใหม่หรือไลฟ์นะมันจะได้แจ้งเตือนทุกคนจะได้เข้ามาดูอย่างรวดเร็วทันใจว่องไวจะได้ค้างคาใจว่าไลฟ์หน้า part หน้าผมจะเจออะไรนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผมอย่าลืมไปติดตามช่องอิมเกมนะช่องของเพื่อนผมไม่รู้มันจะลงคลิปอีกเมื่อไหร่แต่ถึงจะไม่ลงมาเจ็ดเดือนแล้ว มันก็อาจจะกลับมาลงนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม